จับ นี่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 เห็นบ่นี่นี่นี่ คุบคุบคุบข้างขวา
อืม
เนี่ย
เดี๋ยว
สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องวิถีอีสานครับมื้อนี้ พามาไต้เขียดครับ ตอนเว้นนั้น ฝนตกครับ ได้พามาหาอันเขียดหมูมันครับ ตอนนี้เห็นเด้อ หันแมนอยู่ แมนบ่นี่ดำๆนี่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  นี่นี่นี่ เอาคุบคุบใจ ได้แล้วได้แล้ว ใต้ของ นี่ตัวแรก
ใส่แค่ตัวแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องหาอยู่ก่อน ของตานี่จงเป็นเขียด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ใกล้ๆน่าจะใช่
ถึงเห็นทำไมฉันไม่เห็นนะ ทำไมหนูไม่เห็น
ไฟไฟหนูมันอันหน่อย
ไม่ดูว่าเมเอ้ยไม่พอ สั่งเลยนึกว่าเห็นนะ
อิหยังอันนี้ ฮึ อุ้ย
ดูไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังนี่กบตัวนี้โอ้ย กบครับพี่น้องกบก็ออก เอาไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยกบ กบเอฟเอฟ
มันตายเลยอ่ะ
เจอเจอกบ
น่าใส่หนูเนี่ย
ไต้เขียดได้หอดกบจับเอาหัวมันยัดลงก่อน เออ
เอาเฮ้ย
อย่าเอาลงไปเดี๋ยวมันลง
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
มันตายเหรอวะ
แจ๋ว
โอ้ ตัวแรงเดี๋ยวบักตัว
กี่ตัวแล้วสองตัว
ตัวที่สองเดี๋ยวบักไล่
สองตัวแล้ว เดี๋ยวตัวนี้แม่นบ่
ค่อยๆเดินเดี๋ยวมันจะตกยาย
แม่นอยู่แม่นอยู่ นี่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  นี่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  เห็นป่ะ นี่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  นี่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 เห็นป่ะนี่นี่นี่ คุบคุบคุบ อี จับดีๆจับดีๆเออจับเป็นสนะ จับเป็นสนะเอาลงเอาลง เอาลงเอาลงใส่ของใส่ของ นี่
เด็กเด็กสามตัวแหละ
กี่ตัวแล้ว
แต่ตัวที่สองขดใหญ่พอ
ฮะ
ตัวที่สองใหญ่มาก
กบ อุ้ย อันนี้โมเมน เขียดตะปาด เขียดตะปาดตัวนี้วะ
เห็นปลาที่
น่ะ นี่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  ออกไปออกไปนี่นี่นี่
ไม่ไหนล่ะ ไม่ไหนล่ะ
นี่นี่นี่ดำๆนี่หน่อยนี่
เอ้า
แน่แน่ ไปใส่เรา เต้นนี้คุบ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 ไปใส่เรา
โอ้
ได้ละได้ยัง ได้ยัง
ได้แล้ว
เบิ่งแน่
ได้แล้ว
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ตัวหน่อย
ไหน
เนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดี
โอเค ใส่ข้องใส่ข้อง เยี่ยม อุ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
นี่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 คุบคุบเฮ้ย เสร็จ เรียบร้อย
ขามันกับแขน
ฝนมันตกก็เลยออกดีครับนี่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  นี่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 น้ำดำนิดหน่อย คุบนั่นแหละใส่ข้อง
โอ้ย
เยี่ยมเลยว้ายเอามือจ้าได้เยี่ยงเราเออ เออรุดมือมาอย่างนี้โอ้ยนี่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 มาพี่เรา นี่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  นั่นนั่นนั่น เออจับ
เฮ้ยเห็นมันกระโดดอยู่
โง่เขียนหน่อยเขียนหน่อย เขียนหน่อยเขาเบาไป ไปทำไม
นักจับ
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว มาจับไปแล้วมา เอ้ยไล่จับไล่จับจับจับ จับให้ได้จับให้ได้ จับให้ได้จับให้ได้ ไหนพ่อ
หายไปใส่
มันหมุนลงขนาด หัวตีนยำนะบ่
เอา
ค่อยค่อย นี่นี่นี่ นี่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  นั่นนะ เยี่ยม นี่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  พอแล้วครับพอแล้ว นี่นี่นี่ จับเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม คุ้มเออ ไหน
เนี่ยมันไม่เห็น
ไหนมันตัวเล็ก <laughs> เอาใส่ของ เยี่ยมเลย
ตรงไหน
ใส่เขียด นี่เขียดนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับไอ้ ใส่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปจ้ะนะ
มันเข้าไปในกางเกง
<laughs> เจ้า เขียดเขาในกางเกงกับหวานนี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วหวานนี่เฮ้ย เฮ้ยหวานนี่เอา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 ยับยับพี่พี่ทั้งหลังพี่พี่พี่มาพี่แล้ว นี่นี่นี่ นั่นนั่น เอาได้แล้ว
ไม่ได้เคลียร์หรอก
คุบคุบนั่นละ
อย่า เอาเอา
ห่วยมันสิหนี โอ้ยบ่ได้กินซะน้อเนี่ย นี่นี่ เอาไปซะละ จับ นี่ สนุกสนานกันไปครับ
จะลบไม่ได้
<laughs> ตัวนี้ดื้อแฮง เข้านี่ละ เฮ้ยนั่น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  เฮ้ยไปซะละ คุบดิ นี่จับจับ เนี่ย ไปเด้อนี่นี่นี่ นั่นนะอีซื้อไฟนั่น
เอาอย่างเดียวเอา
เออนั่นนะกับบ่จับ <laughs> ได้บ่น้อบ่นี่ได้บ่น้อ
เห็นแล้ว
ได้ยัง
เห็นแล้ว
ได้ยัง เฮ้ย
ลื่นเว้ยตัวนี้มันลื่นตัวนี้มันลื่น
เอาบ่ได้ดอกมื้อนี้ จับ จับขามัน
ฮัลโหล
อืมฮัลโหล ฮัลโหลใส่ข้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับขามันดิ จับขามัน
อสูรตัวนี้ช่างร้ายแรง
<laughs> อสูร มันคือเขียดโมมันไม่ใช่อสูร มันก็คือบักวาบักวา
อ่ากินอะไรเด้อหันมา
ไหนไหนไหน อย่าเพิ่ง
อะไรอะ
เอาไหมเอาหน่วยไหมเอาหน่วยดำดำนี่นี่เอาหน่วยดำดำ
ยะ ค่ะ
กินแล้วปากแดะ <laughs> นี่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 
<laughs>
นี่เนี่ยบักวา เนี่ย
ลูกแรก อ๋อมือกัด
โอ้ยมันน่าอร่อยมาก
ฟังเสียงฟังเสียง เออ
<laughs> บักวากบักวา น้ำทองน้ำหนาเขา หาอยู่หากินนี่แหละครับ
ไม่เกิดจำไม่ได้ ดูใส่
นี่ไง นี่ นี่เขียด นี่ ครับ นี่นี่นิ้วมือนี่
มุด
ไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่ง
เว้น
หุ่นหุ่น โอ้ยบ่ได้ซะเนาะ นี่นี่นี่ ได้แล้วพี่น้อง นี่นี่นิ้วมือนี่ จับบีบ จับขามันไว้ <laughs> ใช่ของเรียบร้อย นี่มันมันหมูบล่ะ มันลงไปหมูบล่ะอยู่ใบตองนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ดำดำนี่ จับ เรียบร้อย ใส่ข้องใส่ข้อง เยี่ยมมากเยี่ยมหน่อย
หมายคือจังมัน
เยี่ยม พลอยแล้วครับพี่น้องพลอยอีกแล้ว นี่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  โอ้ยมันบังไฟ เห็นบ่นี่ดำดำนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ จับจับ จับดี
เสียงเสียงคือจังกบนี่
ไหน
เสียงหัวแอ๊บแอ๊บนะ
<laughs> ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ โอ้เต้นออกซะเนาะ นี่ครับเขียดโม่ครับ เอาแต่พอได้อยู่ได้กินนะครับมื้อนี้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย